น้ำปลาร้าต้มสุกขอกิน
เฮ้ยโอ้โห
ว้าย
ไม่กิน
วันนี้แพลจะมาทำเมนูล้างตู้เย็นกันค่ะ เปิดตู้เย็นมาเนี่ยเจอแต่หมูยอ ไม่รู้ว่าจะกินกับอะไรดี เดี๋ยวมาแรนดอมกันดีกว่า ซ้ายแล้วกัน ขวา ขวา ซ้าย โอเค เอาซ้าย ซ้าย เอาละ ปกติทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นด้วยนะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะกินกันได้ไหมนะคะ หั่นหมูยอก่อน จะกินหมดไหมนะ ปกติกินไม่ค่อยเยอะด้วยเนาะ
A few moments later.
หมูยอแบบยักษ์ห่อแล้วกัน ต้มมาม่า ต้มมาม่า เราจะเอามาม่าไปผัดหมูยอแล้วกัน
A few inches later.
ห่อเดียวพอไหมเนี่ยทำไมเป็นน้อยนิดจัง อุ้ย เหมือนเปลือกไข่จะลงไปด้วยนะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยไปแยกเอาทีหลัง น้ำปลาร้าต้มสุก เฮ้ย ยังไม่หมด หมดปีสองพันยี่สิบห้า โอเค เฮ้ย ในเมื่อมันเหลือแบบไม่เยอะมากนะคะ เราก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ เขาจะกินได้
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเรามาสั่งกับข้าว
เมนูล้างไต
ใน มันล้างตู้เย็นค่ะล้างตู้เย็น ไม่ใช่ล้างไตค่ะล้างตู้เย็น เหลือซีอิ๊วขาวใช่ไหมโอ้ย เค็มไปหมดแล้วนะกันเนี่ย อ่ะก็จะเทใส่ช้อน
พอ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 
ไม่ต้องงงนะคะทำไมไม่เทลงไปเลย ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะพอแหละใส่ไปเลย นี่นะคะเมนู โอ้โห ว้าย เฮ้ย
เฮ้ยไม่กิน
ตั้งชื่อตั้งชื่อดีกว่า ผัด ผัดมาม่าหมูยอ ใส่ปลาร้าแบบสับๆนะคะ นี่เลย เมนูเด็ดนะคะ จาก Praew Eating กลิ้งกลับบ้านนะคะ ดูจากหน้าตาแล้ว น่ากินมาก มากแบบเสียงสูงเลยนะ มากที่สุดนะคะ ชิมเลยแล้วกัน หืม โอ้ยคำเดียวรู้เรื่องนะคะ ไปหาหมอด่วนค่ะ อุ้ยแต่เรามีตัวช่วยค่ะ นี่เลยหมูยอตัดกับรสชาติเค็มนะคะ เฮ้ยช่วยได้อยู่นะคะ เพราะว่าเนื้อมันชิ้นใหญ่นะคะ มันช่วยแบบทำให้รสชาติจางลง ใครที่อยากให้แพลวเนี่ยทำเมนูอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ มาลุ้นกันว่าแพลวจะทำได้หรือเปล่า หรือว่ามี challenge อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ตอนนี้เงียบเหงามากนะคะ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ